Change my state of mind when love's so hard to find. Your feelings changed.
พี่ถอย พี่โดดแล้วพี่ชอบยืนนิ่งเหรอตะกี้
ไปเถอะมาถอยจากตรงนี้ดีกว่า
พี่ ดูไอ้เด็กนั่นอยู่ไง
มี airdrop สองลูกฝั่งขวานี่มาเหอะมาเราใกล้ๆเลยเนี่ยสองลูกน่ะ
วิ่งไปเดี๋ยวทีพีไปโอ้หนาวอีกมีไม้ไหม
มาอีกแล้วไอ้ยิงเก็บเสียงเงียบเนี่ยมาอีกแล้ว
ตรงนู้ นหายหนาวปะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่หนาวตรงนี้ไม่หนาว
วิ่งไปไงวะหาทางก่อน
มียาไหมมียาพี่สักหลอดสองหลอดไหม
พี่ออกมาไม่มียาอยู่
พี่ไอ้นี่ไงวางบิวครับไปเนี่ย
ลงเล็กที่พีไม่ได้
ทีพีผมได้อีก5 วิ 3 วิ เดี๋ยวบ้านตรงนี้ก่อนเลยเนี่ยบ้านเออเนี่ยอ่านทีวีเลย
เอายา
มีบ้านเอออยู่ได้อยู่หลังหนึ่ง4 ลูกเอง
อะไรอ่ะ
โดนอะไร
L96 ทำไมมันนัดเดียวอ่ะ
พี่เป็นอะไรตายอ่ะ
บอกโดนโอ้โหพี่รู้แล้วโปร ผมเห็นพี่บิ๊กอ่ะมันยังไม่ได้ยิงเลย มันมีเสียงเก็บเสียงมานัดเดียวเข้าหัวพี่บิ๊กแล้วตายเลยพี่บิ๊กเลือดเหลือเท่าไหร่
เลือดเยอะเยอะอยู่50 กว่า
ไปเอาบ้านบนเขาดีกว่าเร็วมา
เฮ้ยก็กลับไปเก็บอันนี้แต่มันวิ่งมาใช่ปะ
เดี๋ยวนะพี่ว่าจะโฮมกลับบ้านซะหน่อยอ่ะของพี่เยอะมากเลย
เทรดมาเก็บก่อนเปล่า
โอ้ไม่ใช่แล้วเบื่อมาก
แบบนี้
ยังมีบ้านเยอะอยู่นะ เดี๋ยวโฮมไปเก็บก็ได้พี่ เยอะมากเพจช่องน่าจะไม่พอ
ไอ้ยืมยา ไม่ได้นี่เลย
พี่ RPG ตัวอยู่7 ลูกอะ เพิ่งยิงนะพี่โฮมกลับก่อน
มีคนอยู่ในบ้านใช่ปะ
ได้ยินเสียงปืนอยู่แถวนี้เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวพี่โฮมกลับก่อนรอนี้แหละ
มีปะ
เอาเลยครับแต่ตอนนี้ผมจะโฮมกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวเอา RPG มาเพิ่มด้วยนะครับ โฮมกลับแป๊บ เดี๋ยวที่พีมางัดสองหลังนี่เลยซ้ายขวาเลยเนี่ย โอ้โหวิ่งไปเข้าเขตหนามแม่งไม่ไปอีก
พี่มีคลิปไหมพี่
นี่ดิพี่อัดไว้แต่พี่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะอยู่ๆก็ตายเลยอะ
2 hours later.
จะงัดละ เอาหลังบนก่อนแล้วก็เอาหลังล่าง
หลังบนมีสองหลัง
เอาหลังนี้ก่อนพี่ เนี่ย หลังด้านข้างฝั่งนี้แหละ
เฮ้ยมีคนปีนอยู่นู่นว่ะ
นะ
20อยู่บ้าน
เอา
ต่อเลยผนังนั่นแหละ
โค้ฝั่ง คน ยิงอย่างนั้นไม่บั๊กเหรอยิงเหมือนตัวเมื่อวานเลย
มันน่าจะขึ้นเชลฟ์แหละแต่เราไม่เห็นปลายเชลฟ์ตั้งแต่ต้นมันอะ
กระสุนมันเรียบพื้นนะไม่ได้ลงจากข้างบนนะ
ใช่ ไอ้มอสก็บอกว่าไอ้อะไร โอ้
ที่ไปทำงานก่อน
เพื่อนกันปะเนี่ย
กระสุนมัน
จริง เพิ่งเด็กใหม่พี่ ไม่มีของหรอกแต่ไม่เจอบิว
ต้องมีซันเฟอร์ งัดมันลงมา มุมบนเลย
เซิร์ฟเวอร์อยู่ นี่ไงบิว
เนี่ยซันเฟอร์ทุกคน <laughs> 4,500
คุ้ม
เหมือน เชื่อป่ะถ้าเราไม่ไปที่บ้านมันก็ไม่กล้ามาหาเราหรอกไอ้พวกเนี้ย
ใช่
มันน่าจะเชลบักแหละ
โอเคหลังนี้เคลียร์ไปหลังต่อไปเลยทุกคน
อยากให้เกมมันแก้เรื่องบั๊กเชลนะเอาเชลต่อกันแล้วก็ขึ้น
เอาหลังล่างดีกว่าป่ะเนี่ยหลังล่างรีเวิร์สเนี่ย หลังล่างนี่หลังใหญ่ดี
หลังไหนได้หมดอ่ะพี่ที่ไม่ต้องเจอคนแบบตะกี้
กีน่ากลัวจริง M249 เหมือนตัวนั้นเลยอ่ะสเต็ปเดียวกันเลยอ่ะ
รถที่หมดละจะต่ออะไร
ต้องห้องเดี๋ยว ผมว่าห้องขวา ใช่ด้วย นั่นไง
บ้านมี AK นะเว้ย body AK นี่เดี๋ยวที่ต้องการเลยโอ้ยสวยอยู่ body AK
มีห้อง
พี่ผมว่า
มีห้องหนึ่งอ่ะ
ห้องนี้ต้องยิงเปิดทางนี้
ใช่
ฝั่งนู้นเลยเปิด2เลยได้
คนเหรอ
เคลียร์ข้างในเฉย
อะไรวะหน้า
ซันเฟอร์500นะครับเตาแรกเตา2ไม่มีเตา3ไม่มีนี่ได้ซันเฟอร์อยู่เนี่ย
โอ้
<laughs> มี5,000กว่าละ
อยู่กับผมอีก6,000
นั่นแหละ เจอกล่องไม่ใช่กล่อง
เอาไหนพี่เหลืออีก2ห้องเนี่ยประมาณ2ลูกได้ไหมเนี่ย C4 อีก2ลูก
ที่มีทีโฟ
เดี๋ยวผมยิงเข้ากำแพงนี้ดีกว่า
แต่ยังไม่ได้บิวต้องเอาบิว
C4 อย่างละลูกเลย
มืดแล้วเนี่ย
ห้องเนี้ยเคลียร์แล้ว
ปิด
ประตูนี้ต้องออกเลยห้องนี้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 
มีคนยิงมานะ มันยิงกันอะ
เฮ้ยมันบึ้มกันอยู่
เดี๋ยวเราเบิ่มหลังนี้เสร็จแล้วก็กลับก่อน
อันนี้บิว อันนี้ก็ทางเข้าละ
โอเคได้ของวันแล้วครับเคลียร์กลับ
ต้องการแค่เหล็กไฮบ้านเรา
ได้มา64ไอ้62
ที่มี900อ่ะ ไปทุกคนโหวันนี้ก็
บึ้มต่อไหมหาปึ้มบ้านกันต่อ
เดี๋ยวบึ้มต่อเลย นะครับเดี๋ยวเจอกันใน EP หน้านะครับถ้าอยากดูคลิประเบิดต่อยังไงอย่าลืมกดติดตามให้ SOKLEK TV ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เอาของไปเก็บบ้านก่อนแล้วก็ EP หน้ามาเจอกันในการบึ้มครั้งต่อไปนะครับผม
All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run. Outrun my gun. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run. Faster than my bullet.